สวัสดีครับพี่น้องครับผมนะครับผู้เลี้ยงควายของเราทุกท่านนะครับผมนะครับมื้อนี้มาอยู่กับคอกควายน้องบีมคือเก่าครับพี่น้องครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้น้องบีมหาควายงามครับมาแบ่งปันพี่น้องเข้าไปเลี้ยงนะครับผม
จ้า
นะครับมื้อนี้มีอยู่จักโตครับผม
มื้อนี้มีสองตัวสองรายการกันเลยจ้า
นะครับผู้ใดหาควายไปเลี้ยงครับมื้อนี้รับรองว่ามีแต่แม่สวยๆแล้วก็ราคาเกษตรกรคือเก่า
แม่นจ้า
นะครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นะครับมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่
มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่
วันที่เก้าเนาะครับ
แม่นจ้า
นะครับวันที่เก้า
กรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดจ้า
นะครับพี่น้องครับผมมาหาควายไปเลี้ยงครับพี่น้องช่วงนี้ฝนดีนะครับหญ้าพร้อมโป้งครับพี่น้อง
แม่นจ้า
นะครับผมราคาควายเบาๆมือนี้นะครับนำมาฝากอยู่สองตัว
แม่นจ้า จ้า
นะครับพี่น้องครับผมที่ตั้งเขานะครับ
จ้าที่ตั้งเขาก็อยู่บ้านกระนวนจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทรศูนย์แปดสอง หกเจ็ดเก้า หนึ่งห้าสองสามจ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าละจ้า
นะครับพี่น้องครับผมบัดนี้พามาเบิ้งนะครับกับแม่ที่แรกสวยๆแม่นี้เลยครับผม
จ้า
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวจ้าแม่สาวฟันน้ำนมแล้วก็แถมทองพร้อมด้วยจ้า
แม่สาวทองแรก
แม่จ้าแม่สาวทองแรกยังฟันน้ำนมอยู่จ้า
โอ้ครับพี่น้องเบิ้งเอาเลยครับตัวนี้เพิ่นสูงไรเป็นไงครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะ
ร้อยสี่สิบเอ็ดครับพี่น้อง นะครับเพิ่นเป็นสายทั้งไหนครับตัวนี้
เพิ่นเป็นสายของเก่าเจริญจ้ะ
นะครับผมนะครับพอเก่าเจริญเนาะครับ
แม่จ้ะในท้องนี่กระเทินกระท้องกับพอช้างอุดรจ้ะท้องกับช้างอุดรได้เจ็ดเดือนแล้ว
นะครับผมถือว่าพันธุกรรมแน่นๆเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับสายเลือดดีครับพี่น้องครับผม ท้องได้เจ็ดเดือน
ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะตะกี้เพิ่นกับท้องร้อยสี่สิบเอ่ยสูงร้อยสี่สิบสามพุ่นละจ้ะเพิ่นโหยดลงหลายแล้ว
นะครับพี่น้องครับผมนะครับพันธุกรรมดีๆมาเอาไปเลี้ยงครับพี่น้องซื้อหนึ่งได้สองครับตัวนี้
จ้ะ
ผิวดีสีสวยเลยครับตัวนี้ครับผม นะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยววนให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อย นะครับผมงามๆครับพี่น้องหน้าตาก็ถือว่าสวยเลย นะครับพี่น้องตัวนี้นะครับราคาอะไรเป็นไงครับ
ราคาเปิดไว้ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องควายสีใหญ่เป็นนาได้หลายเติบอยู่ด้วยครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าฟันน้ำนมบ้านได้หลุดอยู่จ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งท้ายเพิ่นรถครับท้ายเพิ่นยังโด่งอยู่ นะครับพี่น้องตัวนี้ราคาบ่แพงเด้อครับผม
จ้ะ
พูดคุยต่อรองราคากันได้
พูดคุยต่อรองราคากันได้จ้ะ
นะครับพี่น้อง
ราคาก็ลดได้คือเก่าละจ้ะ
เบิ้งเอาเลยครับให้เบิ้งข้างหน้าตรงเพิ่นจักหน่อย นะครับพี่น้องหน้าตาสวยครับพี่น้องครับผมวงเขางามนะครับสันคอใหญ่ๆปานควายเถือกคุณแล้วครับพี่น้องตัวนี้ ให้เบิ้งเอิกมะพร้าวเพิ่นครับผม นะครับเอิกมะพร้าวใหญ่ดีเนาะครับ
แม่นจ้ะ
แข้งขากีบเล็บกีบเท้าสวยครับพี่น้องตัวนี้ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์ควายไทยถือว่ามาครบเลย
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องให้เบิ้งรอบๆเพิ่นเลยครับผมนะครับเดี๋ยวจุงเพิ่นปล่อยเพิ่นกินยากันได้ครับผมนะครับให้พี่น้อง
กินยานี่ดีโพดละจ้ะนี่
ให้พี่น้องเขาเบิ้งทั้งท้ายทั้งหางเพิ่นครับผมนะครับเบิ้งเอาท้ายก็สวยเนาะครับนี่
แม่นจ้ะ
นะครับท้ายสวยๆครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอา กินยาเก่งๆครับเป็นตะเลี่ยงเลยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ้งครับผม ทั้งท้ายทั้งหางรอบตัวลำเคียงเพิ่นครับผม
เบิ่งในพี่น้องมันกินยาแปลนน่ะเติดพุ่นละนี่
นะครับ การเคียงตัดหญ้าหมดแล้วครับพี่น้อง เบิ้งเอาครับผมนะครับผู้ใดกำลังแม่นะครับผู้ใดกำลังหาแม่สาวนะครับผม
แม่นจ้ะแม่สาวท้องแรกจ้ะ
นะครับ แม่สาวทองแรกสูงร้อย
สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกลบจ้ะตอนนี้ก็ท้องกับพอช้างอุดรได้เจ็ดเดือนแล้วจ้ะ
ครับ นะครับราคาเปิดไว้แบ่งปันพี่น้องเข้าไปเลี้ยงครับ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นจ้ะราคานี่ก็ลดได้ต่อรองกันได้คือเก่าจ้ะ
จัดส่งฟรีวะครับ
จะส่งฟรีทั่วประเทศจ้ะแต่ว่าภาคเหนือภาคใต้มันก็จะมีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมเบิ่งเอาครับผมสวยๆนะครับเป็นตะเลี่ยงแห้งครับตัวนี้นะครับพี่น้องนะครับแม่สาวทองแรกครับผมตัวนี้พาไปเบิ้งกับตัวที่สองนะครับ
จ้ะ
เอาครับพี่น้องครับผมนะครับพามาเบิ้งเลยครับกับแม่ที่สองตัวนี้
จ้ะ
นะครับแม่สูงสูงใหญ่เลยครับพี่น้องตัวนี้
จ้ะ
นะครับรายละเอียดเพิ่นนะครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวจ้ะแม่สาวเป็นลูกสาวของพ่อกล้วยหนองบัวจ้ะ
นะครับแม่สาวตัวนี้เป็นเล่าก่อของทางพ่อกล้วยน้องบัว
แม่จ้ะ
เพิ่นสูงไรเป็นไหนครับตอนนี้
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าจ้ะอนาคตนี่ฮอดร้อยห้าสิบแน่นอนจ้ะ
นะครับผมอนาคตนี่ก็คือต้องมีร้อยห้าสิบบวกครับรุ่นนี้ครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับตัวนี้อายุเพิ่นหลายไปครับ
อายุเพิ่นตอนนี้เพิ่นสามปีจ้ะเป็นสัตว์แล้วสองรอบแต่ว่าพร้อมผสมแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องเอาไปใส่เลยครับพอพันนะครับพี่น้องมักตัวได้ครับผมนะครับเอาไปเลี้ยงเอาไปบำรุงเพิ่นเอา
แม่นจ้ะ
ถือว่าผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยงมาแบบธรรมชาติเลยครับพี่น้องกล้วยแม่นี่
จ้ะ
นะครับผมโค้งสร้างแล้วก็ได้ความสูงมาดี
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องตัวนี้แม่สาวสูงร้อยสี่สิบห้า
จ้ะ
ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับ
ราคาเปิดไว้บ่หลายจ้ะเปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
สี่หมื่นห้าพันบาทเนาะครับผม
แม่นจ้ะราคานี่ก็ต่อรองกันได้จ้ะ
ต่อรองได้เหมือนเดิมครับพี่น้องครับผม
แม่นจ้ะ
ถือว่าราคาเปิดบ่แพงครับปั่นพี่น้องเข้าไปเลี้ยงน้ำกัน
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเขาเอาไปใส่ท้องเพิ่นนี่รับรองว่ามีแต่กำไร
แม่นจ้ะมีแต่กำไรไปหนาจ้ะอัดหงาเพิ่นจักหน่อย
นะครับ เพิ่นได้มาเด่นทั้งความสูงเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะโค้งสร้างก็ใหญ่ดี
แล้วก็หน้าตาสวยนะครับวงเขาหัวกระบาลเปิดกว้างครับพี่น้องตาแต้มแก้มจ้ำนะครับอ่องคอเปิดบักเผาครับแข้งขาพี่น้องกระเบื้องเอาเลยครับผมนะครับถือว่างามเพิ่นงามโตครับพี่น้องเพราะว่าคนเฮากับมักบ่คือกันเนาะครับ
จ้ะ แม่นจ้ะ
ผู้ลางคนก็มักควายสูงครับพี่น้องผู้ลางคนก็มักควายอ่าง นะครับคันสูงราคาถูกๆกันแนะนำแม่นี่เนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องอนาคตดีแน่นอน
อนาคตไปได้ไกลแน่นอนจ้ะ
นะครับเบื้องท้ายเบื้องหางมันครับพี่น้อง นะครับผมสวยๆเลยครับ นะครับ ผมมีตำหนิเนาะครับ
บ่มีตำหนิจะรับประกันตำหนิให้เลยจ้ะ
นะครับเดี๋ยวปล่อยเพิ่นธรรมชาติครับให้พี่น้องเขาเบิ่งกันได้
กินยานี่ดีว่าคักเลยจ้ะนี่
นะครับ นะครับผู้ใดกำลังมองหาครับพี่น้องแม่สาวนะครับเป็นควายสาวอายุได้
อายุได้สามปีจะเป็นลูกสาวของพ่อกล้วยหนองบัว
นะครับ
ตอนนี้คือพร้อมผสมเลยจ้ะ
สามปี นะครับส่วนสูงมาแล้วครับพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับร้อยสี่สิบห้านะครับบวกลบไว้
แม่นจ้ะ
นะครับราคากับเปิดแบงค์พี่น้องเข้าไปเลี้ยงน้ำกันครับผม
ราคาก็เปิดไปสี่หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นจ้ะ
นะครับสี่หมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ พี่น้องเบิ้งเอาเลยครับผมนะครับคันมักกับต่อรองราคา นะครับบริการจัดส่งฮอตทีคือเก้าครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับผม นะครับปล่อยเพิ่นธรรมชาติในเลี้ยมใหญ่พี่น้องเขาเบิ่งกันเลยครับผมเพราะว่าควายเลี้ยงมาแบบธรรมชาติครับบ่ได้อัดหัวอาหารนะครับพี่น้อง
มาลงมา แม่นจ้ะ
นะครับรับรองว่า
บางคนก็ถามว่าอายุสามปีแล้วเป็นหยังคือบ่ผสมผู้เฒ่าเก่าเพิ่นว่าเพิ่นล้อแขวคู่ที่สองขึ้นให้มันเต็มก่อนเพิ่นจังผสมจังซี่แม่จ้ะ
นะครับพี่น้องแต่ละคนแต่ละหม่องเลี้ยงบ่คือกันนะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับกับเบิ่งเอาพิจารณาเอาครับพี่น้องนะครับพี่น้องว่างามว่ามักก็ต่อเอา
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเอารุ่นนี้ไปครับพี่น้องผสมติดง่ายๆแล้วครับผมรุ่นนี้บัดเพิ่นติดทองมาแล้วเขาจังบำรุงเพิ่นเต็มที่เลยครับผม
จ้ะ
ตัวนี้ครับพี่น้องอนาคตดีแน่นอน สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น
สี่หมื่นห้าพันบาทกับความสูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าบอกลบจ้ะ
นะครับพี่น้องบ่แพงนะครับผมนะครับช่วงนี้เนาะครับถือว่าราคาเป็นตะเลียงครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ จ้ะ
พอเข้าก็เอา
ราคาหนาเก็บเลยจ้ะช่วงนี้
นะครับเอาของงามสายพัฒนาเรากับราคาเกษตรกรคือเก่าครับ
แม่นจ้ะ
แบ่งปันให้พี่น้องเข้าไปพัฒนานํกันนะครับพี่น้องมื้อนี้ขอค่อยน้องบีมเฮามีมาเปิดแบ่งอยู่สองตัว
จ้ะ
นะครับพี่น้องมักหรือว่าจังใดโทรสอบถามเพิ่มเติมนะครับถ้าสะดวกกับเขามาเบิ่งเอาหน้าคอกครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ
นะครับมื้อนี้ก็มีมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้เนาะครับ
จ้ะ
นะครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งให้จนจบมื้อนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า